ป้ากำไรฝันว่ายังไงครับ พูดให้ฟังหน่อยครับ
ไปใส่บาตรตอนเช้า
ไปใส่บาตรตอนเช้า
เออไปใส่บาตรตอนเช้าแล้วตอนนี้ว่ามีจะเอาข้าวไปเต็มขันเลย
ข้าวเต็มขันเลย
เออแล้วก็ไปไปใส่บาตร
ครับ
ก็อ่า อ่าบาตรเนี่ยลอยอยู่เลยใหญ่ใหญ่ยังกับ
บาตร
ยังกับตรงน้ำน่ะไอ้บาตรเนี่ย
เท่าโอ่งเลยบ่
เออใหญ่เท่าเลยแล้วก็โอ้ยดีใจมากเลยโอ้ดีใจมากผมจะได้ใส่บาตรข้าวเราเต็มขันเลยข้าวขาวสวยข้าวหอมมะลิอย่างดีก็จะไปใส่ ไปใส่ไปเนี่ยมองหาพระมีอยู่บาทเดียวเนี่ย มีบาทอยู่บาทเดียวเอ๊ะพระท่านไปทางไหนเนาะวะ เขาเลยมองหาพระพอมองหาพระไม่เห็นพระก็เลยตื่น อืมก็เลยตื่น
ตื่น
ตื่นขึ้นมาเขาวิ่งไปหาพี่สาวเลยบอกเฮ้ยเล่าเล่าความฝันดีฟังเขาบอกฝันว่าอะไรบอกว่าฝันไม่ใส่บาตรพระเขาบอกเออฝันดีน่ะนะมันจะถูกหวยสิเขาบอกอ่ะก็ไม่รู้ก็เลยว่าหนูจะถูกไม่ถูกก็คิดว่าฝันดีอยู่ น่าจะออกแปดศูนย์นะเพราะว่า แต่แล้วก็เลยบอกว่าอ่ะพระเขาหายไปนะพระไม่มีนั่งอยู่เขาบอกว่าพระไม่มีนั่งก็ต้องเป็นแปดเหมือนเดิม
พระนี่ตีเป็นเลขแปดบ่ครับ ไม่ใช่เก้าบ่
จ้าแปด
พระแปด
อ่าแปดพระเป็นแปดนะ
พระแปดโอ้
อ่าแปดศูนย์ศูนย์แปดจ้ะที่พี่สาวเดินมาหาแล้วหมาเห่า
ครับ แล้วบาทลอยได้ยังไงครับ
หาเนี่ย
คุณป้า
ก็บาดไปลอยสูงสูงประมาณหน้าอกเราเลยแหละ
แต่แต่แต่ไม่มีพระจับใช่ไหม
ไม่มีพระเลยแต่ต้องเป็นแปดก็ถามพี่สาวพี่สาวเขาบอกว่าจะมีพระไม่มีพระก็เป็นแปดศูนย์
อืม
เราก็เลยเออแปดศูนย์ศูนย์แปดนะผักก็เขียนออกศูนย์แปด
ครับ
ขอบคุณบ่าวแอมแล้วก็ป้ากำไลมากนะคะ ที่เล่าความฝันให้ฟังนะคะ เป็นความฝันที่ดีมากๆ ในฝันก็คือคุณป้าเนี่ยจะไปใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรหน้าบ้านนั่นแหละนะคะ บ้านก็บ้านเลขที่ ห้าหกสองทับสี่หนึ่งเก้านะคะ ก็คือใส่หุงข้าวเป็นข้าวหอมมะลินะคะ หอมหอมนะคะ ใส่ตักเต็มพูนๆเลยนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าพอไป พอไปหน้าบ้านนะคะ ก็เห็นแต่ขันลอยมานะคะ เป็นขันใหญ่มาก เป็นระดับโอ่งเลยนะคะ เพราะใหญ่มากๆ เป็นขันแต่หาพระไม่เจอนะคะ หาพระไม่เจอเพราะว่าพระขัน <laughs> อันนั้นเขาเรียกว่าพระขันนะคะ แล้วก็บาท แล้วก็บาทก็ลอยลอยลอยมานะคะ หาพระไม่เจอเขาเรียกว่าพระบาท อ่า ก็ ก็ตื่นซะก่อนเลยนะคะ ก็ยังไม่ทัน ยังไม่ทันจะได้ใส่นะคะ หาตัวพระก็ไม่เจอนะคะ แล้วก็บาทนั้นก็ลอยมาระดับอก อ่า ระดับอกนะคะ เราก็ เรารู้แล้วนะว่าความฝันเป็นแบบนี้นะ เราก็ อ่า เราก็มาแปลความฝันกันนะ เขาบอกว่าบาทที่ลอยนะคะ บาทที่ลอย อ่า เดี๋ยวนะ เอาข้าวเอาข้าวก่อนข้าวหอมมะลินะคะข้าวหอมมะลิอันนั้นเป็นข้าวปทุม เป็นข้าวหอมปทุมนะคะรู้ได้ยังไงดูจากบาทที่ลอยระดับอกนะบาทลอยระดับอกเขาเรียกว่า ข้าวหอมปทุมปทุมถันนะคะปทุมถันก็คืออกนะคะอ่าแล้วทีนี้เราก็เราเขาก็บอกว่ามีเรื่องของการพูดอ่าว่าเออสตรีนะคะสตรีนะคะถ้าจะเป็น อกงามนะคะอ่าทรวงอกสตรีนะคะถือที่ถือว่าที่ถือว่างามนะต้องมีลักษณะเหมือนดอกบัวหลวงที่กำลังตูม <laughs> อ่าอันนี้อ่าคุณทองย้อยนะคะแสงสินชัยนะคะท่านเขียนไว้นะคะเขาบอกว่าทรวงอกสตรีนะคะที่ถือว่างามนะคะต้องมีลักษณะเหมือนดอกบัวดอกบัวหลวงที่กำลังตูมนะคะอืมอันนั้นนะคะอ่าแล้วทีนี้พอดอกบัวตูมปุ๊บพอพูดถึงดอกบัวบัวหลวงอีกใครเอ่ยก็คือกรมสมเด็จพระเทพนะคะดอกบัวก็คือสะบัวนะคะอ่าวังสะปทุมนะคะอ่าแล้วพระบาท ข้าวหอมมะลิอันเนี้ยสื่อถึงกรมสมเด็จพระเทพเพราะว่าข้าวหอมปทุมนะคะแล้วปทุมก็คือ ดอกบัวดอกบัวก็คือเจ้าของวังสะปทุมนะคะก็คือกรมสมเด็จพระเทพ พระองค์ประสูติวันที่สองเมษายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะคะอ่าอันนี้ฝันเนี่ยหมายถึงกรมสมเด็จพระเทพนะคะเพราะว่าบาทพระก็คือพระบาทนะคะอ่าแล้วทีนี้อ่าบ้านบ้านเลขที่อันเนี้ยบ้านของคุณป้ากำไรเนี่ยเขา บ้านเลขที่ห้าหกสองทับสิบทับสี่หนึ่งเก้าเอาห้า บวกหกบวกสองได้สิบสามอ่าเอาทับทับทับอ่าทับสี่หนึ่งเก้าได้สิบสี่อ่าสี่บวกหนึ่งบวกเก้าได้สิบสี่แล้วเห็นมีคำว่าทับใช่ไหมคะอ่าทับอันนั้นหมายถึงทับกระดานอ่าทับกระดานนะคะตรงเนี้ยทับกระดานพุ่มพวงดวงจันทร์ไงเลขสิบสามนะคะแล้วแล้ว แล้วคนที่เขาเล่าเนี่ยครับบอกว่าเขาเคยเป็นแคดดี้เขาเป็นแคดดี้นะคะแล้วเขาเป็นคนที่ คนให้ความ ไว้เนื้อเชื่อใจนะคะแบบเหมือนเจ้านายรักอย่างเงี้ยแล้วเจ้านายก็ให้เบอร์เลขเลขประจำตัวนะคะศูนย์เก้าแปดอ่ะ อันนี้นะคะเลขประจำตัวของแคดดี้นะคะก็คือศูนย์เก้าแปดอ๋อก็เป็นเลขที่เกี่ยวกับ กรมสมเด็จพระเทพเลยใช่ไหมคะอ่าเก้าแปดใช่ไหมคะแล้วแคดดี้อ่าแล้วก็บอกว่าแคดดี้ก็คือแคทลียาแคทลียาก็คือกล้วยไม้ราชินีแห่งกล้วยไม้นะคะคือฝันเนี่ยจะฝันเนี่ยจะเกี่ยวกับแคดดี้แล้วแคทก็คือต้องสืบไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นนะคะแล้วจะมีฝันอื่นนะคะที่เกี่ยวกับดอกกล้วยแคทลียานะคะอ่าดอกกล้วยไม้ราชินีแห่งกล้วยไม้นะคะแล้วแล้วแล้วอะไรนะเลข เลขสิบสาม สิบสี่เป็นเลขความตายอ่าเลขสิบสี่ก็คือบางคนก็ต้อง ป่วยมานะ พอถึงวันที่สิบสี่ปุ๊บตายอ่าเหมือนแบบนั้นเลยนะคะ เลขสิบสี่คือเลขความตาย เลขสิบสามก็เลขความตายเช่นกันนะคะ บาทใหญ่อ่าอำนาจบาทใหญ่อ่าเหมือนแบบเมื่อกี้ไงอำนาจบาทใหญ่ก็หมายความว่าไอ้พวกอ่าลูกลูกเทพไงลูกเทพลูกเทพที่ไม่ดีนะคะ ที่กลางเมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่ามึงรู้ไหมกูลูกใคร หรือไม่ก็ พ่อกูเป็นใครมึงรู้ไหมเอออย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่ากลางไงคะแล้วก็ กลางแล้วก็แบบใช้อำนาจบาตรใหญ่ประมาณนั้นนะคะเขาเรียกว่าลูกเทพอ่าเหมือนแบบตุ๊กตาลูกเทพเกี่ยวกับผีไง <laughs> เกี่ยวกับผีนะคะอ่าแล้วทีนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลขเดิมเลยนะคะฝันของป้ากำไรก็คือ เกี่ยวกับกรมสมเด็จพระเทพแต่เกี่ยวกับลูกเทพนะคะอ่าแล้วก็บ้านของ ป้ากำไรเนี่ยก็ บ่งบอกไปเลยนะคะว่าเป็นเลข รางวัลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ